สวัสดีค่ะ ผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ ผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวนเช่นเคยนะคะ วันนี้เปิดตัวมาด้วยบอนสีสวยๆดูเหมือนต้นที่มันจะสมบูรณ์มากเลยนะคะ ดูแบบนี้เห็นไหมคะ ใบสวยเหมือนสมบูรณ์นะคะ นี่ เป็นบอนสีลูกไม้ที่สวนของแม่ใหญ่แอกนะคะกำลังเจริญเติบโตอย่างสวยงาม แต่ว่า เราดู ใบนี้ก็สวย นี่ อันนี้ใบนี้กัดสีโตมาเต็มที่แล้ว แต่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 ว่า ดูต่อไปใบนี้ก็สวยนะคะ ใบนี้ก็สวยนะคะ เห็นไหมสวยทุกใบเลยใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ใบใหม่ ใบเล็ก ใบเล็กก่อนเขาจะมาเป็นใบกัดสีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าดูแบบแบบนี้สวยมากนะคะท่านผู้ชมคะ ท่านใดที่เลี้ยงบอนสีหรือต้นไม้อย่างอื่นพยายามสังเกตดูนะคะ แต่แต่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้แม่ยายแอกมาเจอ นี่ เดี๋ยวให้ดู ถ้าไม่ดูนี่เกือบแล้ว เป็นเพราะอะไร นี่ไงคะ สาเหตุเต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ โอ้ถ้ามาดูไม่ทันนะไม่ได้สังเกต แต่ละวันเดินดูแต่ใบสวยๆ ไม่ได้ดู ข้างล่างทั่วถึง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แย่ก็พยายามจะ หามุมให้ชมนะ นี่ เห็นไหม ทุกลำต้นเลย ทุกก้านทุกใบ ถ้าช้ากว่านี้ใบยุบแน่นอนนะคะ สาเหตุมาจาก ไรแดงนั่นเองนะคะ ไรแดงนั่นเอง แม่ยายแอ๊กจะต้องจัดการ กำจัดแล้วล่ะค่ะ สังเกตดูนะคะ ใบทุกใบยังจะดีอยู่สดชื่น ไม่เหี่ยวแห้งไม่ตาย แสดงว่าเพิ่งลงมาได้ไม่นานนะคะ เพิ่งมาสังเกตดู อันดับแรกแม่ยายแอ๊กก็จะใช้วิธีนี้แหละค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ จะต้องแก้รีบแก้ไขนะคะ ปัญหานี้เอาไว้ไม่ได้ค่ะ เนี่ยเอาคู่ถังมา ใส่น้ำเข้าไป ให้เต็มเลย <laughs> แม่ยายแอ๊กจัดการง่ายๆ ไม่อยากใช้สารเคมีนะคะ เปิดน้ำใส่เลย ได้แล้วมั้ง ประมาณนี้ นี่น้ำยาล้างจานแม่ยายแอ๊กนะคะยี่ห้อหนึ่ง เทใส่เข้าไปเลย นี่น้ำยาล้างจาน กำจัดเพลี้ยได้อย่างดีเลย ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนาะน้ำส้มควันไม้แม่ยายแอ๊ก ก่อนอื่นเดี๋ยวนะคะเอานี้ลงไปแช่เลย แน่จับลงไปแช่เลย ให้น้ำท่วมเลยนะคะ <laughs> แน่ ตายไม่เหลือหายใจไม่ออก เนี่ยวิธีง่ายๆเดี๋ยวแม่ใหญ่ขอปิดน้ำหน่อยนะ เพราะว่าเปิดน้ำจากสายยาง ชึก เนี่ย <laughs> เอาแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยแช่น้ำไว้เลย สไลด์นี่แหละง่ายๆปกติแม่ใหญ่จะใช้น้ำส้มควันไม้ร่วมด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าเอาขวดไปวางไว้ไหนแล้ว แช่ไว้อย่างนี้เลยหนึ่งคืนนะคะวิธีกำจัดง่ายๆไม่ยาก พรุ่งนี้ค่อยมาเอาออก ตายแน่นอนแม่ใหญ่ทำเป็นประจำนะคะรับรองผ่านการทดสอบมา ทุกครั้งที่เจอเพลี้ย นี่ หน้าฝนก็มีเพลี้ยแล้วนะคะ เขาเจอเชื้อโรคเชื้อราแม่ใหญ่เจอเพลี้ยวันนี้ อ่ะ วิธีนี้ทำง่ายใครอยากไปทำตามทำได้นะคะ มันเห็นไม่กี่ต้นไม่ต้องไปใช้สารเคมีถ้ามันเยอะจริงๆก็ไปปรึกษาร้านขายต้นไม้เขาแนะนำเขาอยากขายของเขา อันนี้ทำง่ายๆเลยค่ะหาในครัวนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอาออกขอบคุณมากนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ